นะคะ สิ่งที่จะเตือนนะคนที่เกิดวันพุธกลางคืน The Tower เนาะ The Hanged Man ให้ระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะ เร็วๆนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางหรือชีพจรลงเท้า ให้ระวังในเรื่องของเกณฑ์การเดินทาง ให้ระวังจะมีเกณฑ์การโดนลมพัดลมเพในช่วงค่ำเวลากลางคืน ถ้าเป็นไปได้ในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือน อย่าเดินทางตอนกลางคืนเลยเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นจะมีในพวกของเจ้ากรรมนายเวรวิญญาณสัมภเวสีโดนของลมพัดลมเพตามสถานที่ต่างๆ อะไรต่างๆ ที่อโคจรหรือตามแยกตามอะไรที่มันอาถรรพ์อาจจะไปรับหรือโดนกระทบได้ หรือมีคนทำของเล่นของใส่ทำให้คุณเกิดการเจ็บป่วย หรือมีปัญหาจะต้องมีเกณฑ์การเจ็บป่วยรักษาตัวเองเข้าโรงพยาบาลการผ่าตัดนะคะ การต้องดูแลตัวเองให้ระวังในเรื่องของสุขภาพไว้ให้มากๆ การนอนไม่หลับความเครียดสุขภาพปัญหาใหญ่นะคะ การดูแลตัวเองการเจ็บป่วยโรคเรื้อรังรักษาไม่หายผ่าตัดไม่ได้นะคะ การรับของที่ไม่ควรรับ การไปบูชาอะไรผิดๆ การไปรับของดำเข้าตัว การโดนของผีเข้าหรืออะไร feel นี้มันจะมีเข้ามา คนที่เกิดวันพุธกลางคืนแม่เน้นย้ำอยู่ช่วงเดียวเลยนะคะ วันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระใช่ไหม ให้ระวังในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางกลางค่ำกลางคืนแค่นั้นเลย ไม่งั้นถ้าโดนมาหรืออะไรมา มันจะส่งผลถึงสุขภาพของคุณ พยายามสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาเยอะๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แม่จะเตือนนะ สิ่งที่จะเตือนนะคะ ต่อไปนี้เนี่ย ส่วนในเรื่องของเดือนนี้ทั้งเดือนเลย The Empress ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแบบดีมาก ครูบาอาจารย์แรงมาก เป็นไพ่เทพผู้หญิงอีกแล้วนะคะ ขึ้นกับเทพผู้หญิงอีกแล้ว เพราะฉะนั้นให้ขอพรกับเทพผู้หญิงนะคะ อยากได้อะไรเทพผู้หญิงจะให้ สายพระแม่ สายฮินดูให้ แม่ว่านได้ไหมได้ King of Pentacles มีเกณฑ์การได้โชคได้เงินนะคะ ผู้ใหญ่แนะนำช่วยเหลือนะคะ การเดินทางติดปีกหกวิเหินไพ่พญาครุฑขึ้นมาครูบาอาจารย์การได้เงินก้อนเร็วๆนี้จะมีเกณฑ์การได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ เจ้าชู้เจ้าเสน่ห์เจ้าสำราญนะคะ เสน่ห์แพรวๆนะในช่วงนี้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เนี่ยไพ่10เหรียญขึ้นมาไพ่ Six of Cups ความรัก in love King of Road นะคะจะมีเกณฑ์การเดินทาง การสมัครงาน การได้โปรเจกต์ใหม่ ไอเดียความคิดหรืออะไรต่างๆ ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนนะคะ งานดี ใช้คำว่างานดี ถ้าคิดจะเดินทางทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ถือว่าดีนะ เนี่ยการบินไพ่แต่ขึ้นไพ่พญาครุฑขึ้นไพ่การบินทั้งนั้น ถ้าคิดวางแผนจะเดินทางหรือจะไปไหนไปต่างประเทศไปได้ ไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนไปแล้วดีจะมีเกณฑ์การได้เงินเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองการเดินทางการเดินทางไกลเนี่ยไพ่ขึ้นมาชัดคือดีอยู่แล้วนะคะ Nine of Pentacles 9เหรียญคือประสบความสำเร็จนะคะ ฐานะการเงินเริ่มดีขึ้น เดือนนี้มีเกณฑ์การได้เงินหลากหลายทางนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือ support อุปถัมภ์เนี่ย นะคะ การเงินโชคลาภได้เงินก้อนใหญ่ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ได้เงินก้อน คือขึ้นไพ่ดีมากเลยอะแต่เป็นการเดินทางหรือการตัดสินใจที่ดี ถ้าในช่วงนี้คุณกำลังตัดสินใจอะไรอยู่ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจของคุณมันเป็นการตัดสินใจไปในทิศทางที่ดีหมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลทุกอย่างมันเป็นการตัดสินใจไปในทางที่ดี เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยก้าวและเติบโตไป